ก็ไม่ทราบว่าเกิดความผิดพลาดหรืออะไรกับกับกับวิธีการไลฟ์สดของผมนะครับว่า เออได้ถูกร้องเรียนหรือได้ถูกปิดกั้น อะไรเอาไว้นะครับก็ ถ้าหากว่ามีการอัปโหลดที่ล่าช้าหรือเกิดขึ้นกับสิ่งที่ ผมได้ให้ ให้ให้ปากคำหรือ ได้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างมีการลำดับจับความไว้ ให้อยู่ในขอบเขตที่ เหมาะสมแล้วก็ ไม่เป็นการ ทำร้าย ใครจน ไม่จำเป็น <laughs> ก็ ขอให้คลิปนี้เป็นการ เป็นการดีเฟนต์ตัวเองนะครับว่าเออผมได้ให้ปากคำเกี่ยวกับ การ แสดงทัศนะถึง การใช้สติปัญญาในการที่จะทำความเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้น ของตนเองเนี่ย ที่มีความ ขุ่นข้องหมองใจกับ การครอบครองหรือสถานะของผู้ถือสิทธิ์ในการที่จะเป็นผู้ครอบครองที่ดิน ธรณีนี่นี้ใครครองหรือ แผ่นดินของเรา <laughs> ผมก็ไม่จะ reference อะไรที่มันจะแบบ <laughs> beyond ไปมากกว่านี้ก็ อยากจะกล่าวถึงว่า คุณครับ การที่จะทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับบริบทสังคมและก็ชีวิตของตัวเราเองเนี่ยให้ ให้มีความ ให้มีความลื่นไหลแล้วก็มีความ reliable มากที่สุดแล้วก็มีความเฉียบคมทาง ทางสติปัญญาแล้วก็มีไหวพริบให้ให้ช่วงชิงพื้นที่และเวลาให้ได้ กระชั้นชิดแล้วก็ ปลอดภัยที่สุดเนี่ย ก็อยากจะฝากไว้นะครับกฎหมายมีแล้วก็ประชาธิปไตยเนี่ยเบ่งบานแล้วการเป็นมนุษย์ของของเราเนี่ยย่อมมีความหมายว่าเราเป็นผู้มีอธิปไตยใน ขอบเขตของตนเอง ในการที่จะแสดงความคิดเห็น วิพากษ์วิจารณ์ ให้ราคาตีคุณค่าแล้วก็ ให้ ชีวิตของเราเนี่ยได้เป็นเหมือน แสงสะท้อนที่เป็น เงาจากความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็ สังคมเนี่ยได้ขนานไปด้วยกันอย่าง มีความ สมดุล มีความ practical หรือมีความ ไม่ขัดต่อ หลักความเป็นจริงหรือสามัญสำนึกให้ได้มากที่สุดไม่ overacting แล้วก็มีความ ขับดันของอารมณ์ร่วมของผู้ที่ที่ที่ได้รับฟังของ เอ่อทัศนคติหรือมโนทัศน์ของเราเนี่ยหรือวิสัยทัศน์ของเราเนี่ยและหรือการอภิปรายของเราเนี่ยให้เขาเนี่ยเกิดเกิดความรู้สึกร่วมไปด้วยว่า ให้จงเห็นคุณค่ากับชีวิตและทรัพย์สินของเราแล้วก็อย่าให้ความมืดบอดของตัวเองเนี่ย เกิดขึ้นอย่างไม่จำเป็น จงไขมันด้วยดาบแห่งปัญญา ด้วยแสงสว่างที่เกิดขึ้นจากการประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ที่จะเรียนรู้ตนเองปัญหาที่เกิดขึ้นความเข้าใจกับปัญหาและก็การดับไปของปัญหาหากว่าเราได้ค้นพบ วิถีทางหรือ theory หรือทฤษฎีที่จะมารองรับในการที่จะทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยได้อย่างลึกซึ้งและก็รู้ความหมายอย่างรู้คุณค่าและก็ตกผลึกออกมาได้อย่าง งดงามมากที่สุดแล้วก็ให้ความ ให้ความ ความ ความหมายกับ พื้นที่ตรงเนี้ย ว่าเออ เราได้ใช้มันอย่าง ผู้ที่ได้รับการอบรมสั่งสอนอย่าง มีสติ แล้วก็ไม่เป็นการเขื่องไม่เป็นการโอ้อวดตัวเองว่าโอ้ฉันนี่วิเศษกว่าคนอื่นจนเกินไปก็ ให้เครดิตนะครับอาจารย์ ศาสตราจารย์ณัฐนัยประสานนาม ประจำภาควิชาวรรณคดีคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ครับก็ แล้วก็ รองศาสตราจารย์สรณัฐไตรลังคะ ที่ให้แนวทางในการที่จะทำความเข้าใจกับสรรพสิ่งในการที่จะ ให้กับ ให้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 ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ เอ่อ ทฤษฎีเกี่ยวกับความสัมพันธ์และก็การเปรียบเทียบชีวิตของตัวเองอย่างน้อยที่สุดกับสภาพ สภาวะสภาวะการสิ่งที่เกิดขึ้นสัญลักษณ์หรือ การ ให้ ความสำคัญกับบริบทสังคมที่เกิดขึ้นในยุคนั้นๆของ ที่ ที่เกิดขึ้นของวรรณกรรมหรือชีวิตของตัวเองเนี่ยได้อย่างลึกซึ้งว่าเออเราควรที่จะ เอ่อทำความเข้าใจแล้วก็ให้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  ให้แง่มุมในการที่จะ มองให้มันเห็นไปถึงความเป็นจริงได้มากที่สุดอย่างทฤษฎีของการให้ความงามของวรรณกรรมอย่าง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ realism อ่ะ <laughs> อาจจะโอโอสคูลไปหน่อยเรียกว่า เสมือนจริงอย่างสร้างสรรค์ ก็ อาจจะมีความ fantastic realize realism มากจนเกินไปก็ ขอขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับก็อยากจะฝากไว้ว่า จงอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง ให้อารมณ์ของเราเนี่ยเป็นตัวขับดันเป็นเชื้อเพลิงเหมือนไฟในการที่จะจุด จุด สิ่งที่เรียกว่า เชื้อเพลิงหรือเสบียงบุญที่ที่เราได้สะสมมาที่เรียกว่าปัญญาและความรู้เนี่ยให้สว่างสดใส ไม่ดำมืดเหมือนกับ เหมืองที่ดำลงไปแล้วเนี่ยเจอแต่คุกที่ขังวิญญาณร้าย จงจุดไฟให้เกิด และมุ่งไปในที่ที่แสงยังมาไม่ถึงให้เกิดความระยิบระยับให้เกิดความสว่างวาบ ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นและเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราจะค้นพบเนี่ยจะเป็นอะไรจงอย่าตีค่าความมืดดำให้มัน มาครอบงำเราว่าเป็นสิ่งที่โอ้ไม่น่าจะเข้าไปเลยจงใช้ไฟที่เรียกว่าความ กระหายในการที่จะ ให้ตัวเองเนี่ย ได้แสดงพื้นที่ของ ผู้ที่มีความตื่นรู้ทางปัญญาเนี่ย ได้ค้นพบ สิ่งที่เรียกว่า ขุมทรัพย์ ทาง ปัญญา ที่ สะท้อน ผ่านกระจกเงา ที่เราสาดส่องไป ด้วยแสงอาทิตย์ ที่สาดส่อง มาจากตัวเราเอง หรือจากไฟ ที่เราจุดและดำดิ่งลงไปในเหมืองที่มืดดำนี้ และไปอย่างผู้มีสติ และค้นพบว่าในนั้นมีอัญมณีแห่งความรู้ที่เราอาจจะยังไม่เคยค้นพบ หรืออาจจะค้นพบแล้ว และเป็นการทบทวนตัวเองว่าเราควรจะเก็บมา หรือควรจะวางไว้อย่างนั้นให้ผู้อื่นเนี่ยได้ ได้ ได้เก็บ ไปในในโอกาสถัดไปให้ได้รับรู้ได้ถึงสิ่งที่เราเนี่ยเออ ได้วางเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางหรือเป็น approach ให้ให้ให้เขาให้เขาเนี่ยได้สร้างคุณค่ากับตัวเองเนี่ยให้ได้อย่างที่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยใกล้เคียงกับเรามากที่สุดเนี่ยให้เกิดเป็นประโยชน์และก็สร้างสรรค์แล้วก็ เป็นคุณภาพ เป็นดุลยภาพให้ชีวิตเนี่ยมีความกระจ่างใสในการที่จะเปิดกว้างของมโนทัศน์แล้วก็ทัศนคติแล้วก็ความคิดเห็นแล้วก็มีใจเนี่ย ที่ใสดุจน้ำ ที่ ผ่านการกลั่นกรองแล้วว่าควรที่จะใส่อารมณ์เนี่ยให้อยู่ในระดับที่ เป็นกลางมีสติมีสมาธิแล้วก็จงใช้ปัญญาเนี่ยเปรียบสดับเปรียบสดับเปรียบสดับรับฟังเป็นเสมือนไฟที่จะส่องแสง ให้เห็นถึงสิ่งที่เราเนี่ยได้ เอ่อวางเอาไว้ให้เห็นว่ามันเป็นคุณค่าไม่ใช่เป็นเพียงสิ่งที่ควรจะละทิ้งไว้เป็นเพียงแค่ สิ่งปฏิกูลทาง อารมณ์ที่เราอาจจะเผลอ โยนทิ้งไปหรืออาจจะกระเด็นไปกระดอนไป <laughs> โดยที่เราไม่รู้ตัวโดยที่เราอาจจะเออเราอาจจะมินิมอลมันแล้วว่าเออตรงนี้ควรจะออฟมิดมันหรือให้คุณค่ากับมันได้น้อยที่สุดหรืออาจจะให้เป็นแรงขับดันให้ตัวเขาเองเนี่ยเกิดความทะยานอยากที่จะใคร่รู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปเนี่ยให้ได้มากที่สุดแล้วก็เกิด continuous to realize about the thing that you just said it just this is the the road to the enlightenment of yourself การตื่นรู้นี้จะนำพามาซึ่งความ ความประเทืองปัญญาของคุณที่จะก้าวไปในฐานะของผู้ที่มี ความ ความดื่มด่ำในการที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้ ใช้ทรัพยากรที่ผมได้มอบไว้ให้คุณเนี่ยอย่างสุข ใสและ สดใสอย่าง มีคุณค่าแล้วก็ ให้คุณค่ากับมันอย่างในแบบที่ตัวของผมเป็นให้มีความเป็น AtatCoke Buddharmaraksa หรือโค้กให้ได้มากที่สุดก็ ตรงนี้ก็ฝากไว้นะครับก็สวัสดีครับ ก็ไม่ทราบว่าเกิด